สวัสดีค่ะ โปรเดือนนี้ออกแล้วนะคะ เอาไปเลยค่ะ จุกๆเลยค่ะ เพราะว่าเรามีรถรุ่นนี้เข้ามาอีก หนึ่งร้อย คันกับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า S Cab ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ มีเข้ามาจุกๆรัวๆๆหนึ่งร้อย คันค่ะ ใครที่อยากได้นะคะ เราจัดได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายรับเงินสดพนักงานบริษัทก็เป็นเจ้าของรถได้นะคะ เอาไปเลย โปรเดิมออกรถ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ประวัติดี ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นาน แปดสิบสี่ งวดเลย ใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีไฟแนนซ์ไปบริการถึงหน้าบ้านเลย พร้อมกับจัดส่งให้ลูกค้าโดยรถสไลด์ค่ะ อย่าลืมทักแชททัก inbox เรามีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยให้คำปรึกษา คอยให้รายละเอียดลูกค้าอยู่นะคะ ใครอยากได้รถรุ่นนี้ออกง่ายๆแน่นอน เจอกันที่โตโยต้าชัวร์กรุงไทยนะคะ